สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิพามาใส่กุ้งลองเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มีมาใส่หลายอันบ่จ้า ได้มาจากอัน
แปด แปดอัน
ตอนนี้เฮามาใส่ก่อนนะมื้ออื่นเช้าเฮาค่อยสิมายาม
มันมันเป็นหลักผู้ใด
<laughs> รักเพิ่นบ่เฮ็ดไว้ติ
อ้าวลืมใส่บูท
เออ
เริ่มตั้งแต่ตรงนี้ใช่ไหม ตรงน้ำไหลตรงนี้ ลืมใส่บูท
ไปจ้า ลงไปใส่
อืม
ตั้งห่างๆหลักเพิ่นแหน่ล่ะเพิ่นสิมาเหยียบ
หลักอะไรวะ
เพิ่นสิมาเหยียบของเจ้าเด้
โอ้มันเป็นผักเลยที่สุด
ได้บ่ล่ะ ฟางผูกกับอันปลูกผูกอันนั้นมันติดกับหญ้าก็ได้ดอก
มันลอยนะเทียน ก็ใส่
เราเอาไว้ห่างกันปานใด แต่ละหม้องอ่ะ
ไม่รู้ว่ะ
<laughs>
เดา
แล้วแต่ความพอใจจ้ะ
หมดใจ
<laughs> อันนี้เป็นอันที่สองนะจ้ะ
วิเทียนอันนี้ไม่ต้องแฝนแล้วมั้งเนี่ย
ถ้ามันตั้งอยู่เลยก็ตั้ง หญ้าเกี่ยวไว้ก็เทียน้ำมา อืมทางพุ่นอันหนึ่ง
เลิศจ้า ไม่รู้อุปกรณ์ จะผู้ใดออกแบบ
<laughs>
เสียหนึ่งกับเสียหนึ่งเด้อ
ตั้งได้บ่นั่น
ตั้ง นี่แหละก็ใส่ไว้ตรงนี้
ใส่ฝั่งนี้เขา อันที่สี่แม่นบ่
เออ
เราสิไปตั้งใดอีกสี่อันน่ะ
อือฮึ
อ่าอย่าไปยืนชมผลงานอยู่หั่นมาจ้าไปอีกทางใหม่ โอ้ <laughs> บรรยากาศตอนเรามาวาง
โรเพร
เขาเอิ้นอิหยังวะ
โอเค
เขาเอามาดักหยังก่อนนี่เอามาใส่อันนี้ไหมเขาเอิ้นหยัง
กุ้งฝอย
อันนี้แม่พี่น้องเพิ่นเอิ้นว่าอิหยังเนี่ย อันนี้เอามาใส่เนี่ย
บ่รู้
นี่ล่ะเราเอาอันนี้มาดักกุ้งยามมื้อเช้าเราค่อยสิมายามนะจ้าว่ามันสิได้บ่ยามคือ มาเบิ่งว่าได้บ่ <laughs>
มันอยู่ข้างเรา มันอยู่ข้างเรา เรียน
เห็นเพิ่นมาใส่แล้วเพิ่นเพิ่นได้เนาะจ้ะก็เลยพากันมาลองเบิ่งมื้อนี้หาหม้องใส่ก่อนย้านตกน้ำสิให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามแลงตะเว็นตกภูไปแล้วเนาะจ้ะมืดแล้วบรรยากาศโดยรอบ มันเป็นห้วยลำห้วยอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเนาะจ้ะ ติดถนนทางไปโรงเรียนพู้นผู้เพิ่นไปหาวางกับดักเพิ่นอยู่พู้น <laughs> เหลือสองอันสุดท้ายก็สิวางแถวยาวนี่เบิดเลยเนาะจ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยเอาเนี่ยอย่างเนี่ยกุ้งเป็นเม็ด
อาหารเม็ด อาหารกุ้งเม็ด
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งว่ามันสิได้บ่พี่น้องผู้ใดมีสูตรอาหารดีที่นั่นก็แนะนำมาได้เด้อจ้ะเด้อ
แต่อยังมันหลักเหรอกูตีเด้
<laughs> มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเรามาเบิ่งกันใหม่ว่าเราสิหมานบ่สวัสดีจ้า